สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเล็กอีกเช่นเคยนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยของอาชีพในฝันนะคะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูเล็กจะมาสอนอะไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามครูเล็กมาเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องสถานที่ในการปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพนะคะ ซึ่งในแต่ละอาชีพเขาก็จะมีสถานที่เฉพาะในการปฏิบัติงานของเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแต่ละอาชีพนั้นเขาปฏิบัติงานอยู่ที่ไหนกันบ้าง อาชีพแรกนะคะ นั่นก็คืออาชีพครู คุณครูทำงานอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ เก่งมากๆเลย คุณครูทำงานอยู่ที่โรงเรียนนั่นเองนะคะ อาชีพที่สอง นั่นก็คือคุณหมอและก็คุณพยาบาลค่ะ คุณหมอกับคุณพยาบาลทำงานกันที่ไหนคะเด็กๆ ไหนช่วยตอบสิคะ ใช่แล้วค่ะ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเอง อาชีพที่สามนะคะ อาชีพตำรวจ คุณตำรวจทำงานกันที่ไหนคะเด็กๆ ช่วยตอบหน่อยเร็วคนเก่ง ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย คุณตำรวจทำงานที่สถานีตำรวจนั่นเองนะคะ อาชีพที่สี่ บุรุษไปรษณีย์ ไหนเด็กๆคนเก่งช่วยครูเล็กตอบหน่อยสิคะ ว่าบุรุษไปรษณีย์ทำงานที่ไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ บุรุษไปรษณีย์ทำงานที่บริษัทไปรษณีย์ไทยนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไปอาชีพที่ห้า อาชีพพ่อค้าแม่ค้า พ่อค้ากับแม่ค้าทำงานอยู่ที่ตลาดนั่นเองค่ะ อาชีพที่หก ทหาร ทหารนะคะ เขาจะทำงานอยู่ในค่ายทหารค่ะ อาชีพที่เจ็ด นักดับเพลิง คุณนักดับเพลิงนะคะ เขาก็มีสถานที่ทำงานที่เรียกว่าสถานีดับเพลิงนั่นเองจ้า อาชีพที่แปด นั่นก็คือนักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ เขาก็จะมีสำนักงานวิทยาศาสตร์ไว้ทดลองเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็จะมีที่อยู่ในธรรมศาสตร์อะค่ะ ที่เป็นสำนักงานของสวทชนั่นเองนะคะ อาชีพที่ เก้า กุ๊ก หรือว่าเชฟ หรือพ่อครัว แม่ครัว สถานที่ในการทำงานของเขาก็จะอยู่ที่ร้านอาหาร หรือทำอยู่ที่โรงแรมนั่นเองนะคะ อาชีพสุดท้ายของวันนี้ อาชีพที่ สิบ กัปตัน กัปตันทำหน้าที่ขับเครื่องบิน สถานที่ในการทำงานของเขาก็คือสนามบินนั่นเองค่ะ สถานที่ในการปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราประกอบอาชีพอะไรนะคะ ครูเล็กได้ยกตัวอย่างมาเพียง สิบ อาชีพเท่านั้น ยังมีอาชีพอีกมากมายหลากหลายชนิดนะคะ ซึ่งสถานที่บางอย่างเด็กๆเคยไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โรงพยาบาล ก่อนจะจากกันวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูการบ้านกันเลยค่ะ การบ้านวันนี้ ให้เด็กๆ วาดภาพสถานที่ทำงานของอาชีพอะไรก็ได้ที่เด็กๆรู้จักนะคะ มาคนละหนึ่งสถานที่ แล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้ครูเล็กชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย